สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2564 ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 มาดูคลังหรือโกดังนะครับที่ทำเป็นออฟฟิศด้วยที่อาจารย์ได้มาดูฮวงจุ้ยแล้วก็มีการออกแบบแล้วก็มีการสร้างอันนี้คืออาจารย์ทีมงานอาจารย์สร้างเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับอันนี้คือด้านนอกของตัวอาคาร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือว่าคุณภาพและการทำงานของงานก่อสร้างนะครับเราจะเข้าไปดู ในพื้นที่นะครับตอนนี้เราเข้าไปดู อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโชว์รูมเขาทำเป็นกึ่งโชว์รูมด้วย ก็คือมีสินค้าที่ไปขายตามห้างนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ย พอมันหมดอายุจากห้างก็เอามาขายในราคาที่สามารถที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมาก เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือพื้นของเขาเองจะไม่ใส่ฝ้าพอไม่ใส่ฝ้าเนี่ยมันก็จะใช้เป็นแผ่นพื้นแล้วก็ทำคุณภาพอันนี้ต้องทำให้เนียบเลยนะเพราะว่าเราต้องโชว์ด้านล่างของแผ่นพื้นถ้าเราทำไม่เนียบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะฟ้องงานก่อสร้างของตัวเองเห็นไหมฮะอาจารย์ก็จะทีมงานก็จะทำงานอันนี้ก็จะกึ่งกึ่งลอฟเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไม่ทาสีนะครับแต่ว่าให้ดูเป็นธรรมชาติในส่วนของข้างหน้าเองก็จะมีงานทาสีด้วย พอเป็นงานทาสีเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นคุณภาพของงานทาสีที่อาจารย์ทำ แล้วก็คุณภาพงานตั้งแต่พื้นฝ้าผนังนะครับแล้วก็แผ่นประตูกระจกต่างๆเนี่ยก็จะได้เลย อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเน้นแม้ว่าจะเป็นคลังก็ตามเราก็จะต้องเน้นเรื่องคุณภาพด้วยการปูกระเบื้องนะครับการปูหินอ่อนการทำ top counter ต่างๆคุณภาพต้องดีเทียบเท่ากับงานบ้านเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะค่อนข้างเนี้ยบเป็นคลังที่ดูคุณภาพเหมือนกับบ้านอยู่อาศัย เราเน้นคุณภาพเดียวกันไม่ว่าจะทำงานก่อสร้าง ตัวคลังหรือว่าตัวบ้านเองต้องได้คุณภาพที่ยอมรับได้ อันนี้นะครับ เจ้าของ อยากจะได้พื้นที่เป็น หินอ่อนเราก็ให้เขาหามาแล้วเราก็มีหน้าที่ในการที่จะรับมาปูให้เนี้ยบปูให้ดีนะครับก็สามารถที่จะ ทำงานก่อสร้างได้คุณภาพที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเนี้ยบอาจารย์บอกก่อนงาน ของอาจารย์ที่ออกไปเนี่ยแต่ต้องได้คุณภาพแล้วก็ต้องเป็นที่ยอมรับด้วย นะครับอันนี้เราก็ขึ้นมาดูนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาเราจะขึ้นไปที่ชั้น 2 ตอนนี้เจ้าของเองก็ค่อนข้าง happy เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้ตึก ได้คลังสินค้าซึ่งมีคุณภาพแล้วก็ได้ ได้สามารถนำมาใช้เพื่อทำธุรกิจได้อันนี้เราเข้าไปดูนะครับตอนนี้เห็นไหมฮะโล่งๆสิ่งที่เราต้องโชว์ได้ก็คือเนี่ยฮะโครงหลังคา นะครับคุณภาพของโครงหลังคาเราการปูต่างๆแผ่นต่างๆเราดูได้นะครับว่าจะต้องเนียบ นะครับเหล็กต่างๆการเดินท่อก็จะต้องอยู่ในเดินสายไฟก็ต้องอยู่ในท่อนะครับทำให้งานมันเนียบขึ้นแม้ว่าจะเป็นโกดังหรือเป็นคลังก็ตามเราก็ต้องทำให้คุณภาพเทียบเท่ากับบ้านอยู่อาศัย เพราะอะไรเพราะเราจะต้องอยู่กับมันไปอีกนานเนี่ยฮะเราจะเห็น เสาทุกต้นนะครับการจับเสียมการจับมุมนะครับต้อง ได้ฉากต้องได้ดิ่ง นะฮะคุณภาพของงานของเราจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่มี พื้นที่แล้วกำลังจะทำคลังสินค้าถ้าอยากได้คลังสินค้าคุณภาพดีๆนะครับคลังสินค้าที่สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีความเนียบเทียบเท่ากับบ้านอยู่อาศัยก็สามารถติดต่ออาจารย์สมชัยได้นะครับ เราไปดูนิดนึงในส่วนของการปูกระเบื้อง หลายๆคนบอกว่าเนียบไม่เนียบเนี่ยให้ดูที่การปูกระเบื้องนะครับเราก็ดูเลย อันนี้มีทั้งหินอ่อนแล้วก็มีทั้งกระเบื้องอันนี้คือส่วนที่เป็นสำนักงานของเขา เห็นไหมฮะคุณภาพงานกระเบื้องต้องปูได้ไม่มีการทับซ้อนนะครับแล้วก็ต้องเรียบเสมอ ปูแล้วต้องได้ระดับนะครับเนี่ยฮะคุณภาพงานของอาจารย์เอง นะครับการฝังไฟดาวลงดาวไลท์ต่างๆต้องได้ฉากต้องได้มุมต้องเก็บเนี้ยบเนี่ยฮะประตูต่างๆก็ต้องได้ฉากได้มุมนะครับอันนี้มาดูห้องน้ำเห็นไหมฮะถ้าเรามองห้องน้ำเนี่ยเข้าไปดูข้างในเนี่ยเทียบเท่าเหมือนกับบ้านอยู่อาศัยเลย นะครับการปูกระเบื้องต้องเนียบนะครับสะอาดสะอ้านปูให้ถึงฝ้าเลยเวลาทำความสะอาดจะได้ง่ายเนี่ยฮะสุขภัณฑ์ต่างๆเจ้าของก็ไปเลือกมาเรามีหน้าที่ในการติดตั้งให้ เพราะฉะนั้นทำคลังสินค้าก็จริงแต่ก็ต้องเนียบเหมือนบ้านอยู่อาศัยเนี่ยฮะทุกอย่างเราจะต้องเนียบแล้วก็ต้องสามารถใช้งานได้จริงนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเสร็จตรงเวลาด้วยนะคือหัวข้อที่เราจะต้องนำมาใช้ในการพิจารณาเลือกผู้รับเหมา สำหรับอาคารหลังนี้อาจารย์มาดูตั้งแต่พื้นดินแล้วก็ ออกแบบฮวงจุ้ยวางฮวงจุ้ยว่าตำแหน่งต่างๆจะอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ต้องสัมพันธ์กับธุรกิจของเขาเพื่อที่จะออกแบบตัวอาคารให้ ทำยังไงก็ได้ให้ดีและประหยัดด้วยและเสร็จด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเองก็จะมีทีมผู้รับเหมาของอาจารย์เองเข้ามาสร้างให้ติดปัญหา อยากจะแก้ไขอยากจะเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคุยกันได้ว่าตามหลักวิศวกรรมถูกต้องไหมตามหลักสถาปัตย์ถูกต้องไหมและที่สำคัญตามหลักฮวงจุ้ยถูกต้องด้วยไหมเพราะฉะนั้นใครมีที่ดินเปล่า อยากจะสร้างโกดังแล้วหาผู้รับเหมาดีๆหาผู้รับเหมาที่รับผิดชอบและถูกฮวงจุ้ยด้วยก็อย่าลืมติดต่ออาจารย์ดร.สมชัยมาได้นะครับที่ 0814363483 ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่คลังของบริษัทนีโอไลท์ที่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับสวัสดีครับ